สิ่งที่ควรรู้ก่อนการปลูกผม ข้อ 1 ไม่ใช่ทุกคนที่จะปลูกผมได้ ภาวะผมร่วงผมบาง เกิดจากหลายสาเหตุ บางโรคเนี่ยไม่สามารถรักษาด้วยการปลูกผมได้ มันจะต้องได้รับการวินิจฉัยก่อน จะได้มีการวางแผนที่ดีก่อนถึงขั้นตอนของการปลูกผมนะคะ ข้อที่ 2 การทำศัลยกรรมปลูกย้ายเซลล์รากผม แบ่งออกเป็น 2 วิธีหลักๆ ค่ะ คือ FUT และ FUE FUT คือการใช้มีดตัดหนังศีรษะออกมาเป็นแผ่น แล้วมาแยกให้เป็นกอกราฟ แล้วนำไปปลูกในบริเวณที่ต้องการ ส่วน FUE คือกรรมวิธีที่เราจะใช้อุปกรณ์เล็กๆ ในการเจาะดูดเซลล์รากผมออกมาแล้วนำไปปลูก คนไข้จะไม่มีรอยแผลเป็นแนวยาวด้านหลังค่ะ แล้วแผลที่เกิดขึ้นก็จะมีขนาดเล็กสามารถปิดเองได้ และไม่ต้องเย็บแผล แต่ละเทคนิคก็มีทั้งข้อดี ข้อด้อยแตกต่างกัน ข้อ 3 ปลูกผมแล้วต้องทานยาควบคุมไหมคะ หมอเบญแนะนำให้ทานนะคะ เพื่อความสวยงามองค์รวม เราอยากที่จะถนอมผมที่มีอยู่ของคนไข้ การทานยาหรือวิตามิน หรือ supplement ต่างๆ เพื่อการควบคุมมีความสำคัญค่ะ ข้อสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายในการปลูกผม ถ้าตอบตามมาตรฐานเราคำนวณจากจำนวนกราฟ และพื้นที่ที่จะต้องใช้ แต่ทราบไหมคะ มันมีรายละเอียดอยู่เบื้องหลังของการปลูกผมมากมายเลยค่ะจำนวนกราฟที่คำนวณไว้เอาออกมาได้จริง ๆ หรือเปล่า ที่เอาออกมาแล้วสามารถใช้ได้จริง ๆ หรือเสียหายไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายแฝงคำนวณออกมาเป็นตัวเงินไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกจากแพทย์ที่เชื่อถือได้ว่ากราฟผมของเรานำออกมาแล้ว สามารถนำมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยต้องการสอบถามหมอ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ